มาดูนะคะ วันนี้ว่ายายแก้วได้อะไรมามั่งเอ่ย วันนี้ยายแก้วไปร้านเอเชียนะคะ คือทางผ่านคือพาป๊าป๊าไปหาหมอนะคะ ทางผ่านพอดีก็เลยแวะเข้าร้านเอเชีย ได้อะไรมามั่งเนาะวันนี้ นี่นะคะ เริ่มแรกก็คือมาม่าเส้นต่างๆนะคะ เป็นเย็นตาโฟ เป็นเส้นหมี่เย็นตาโฟ แล้วก็เป็นเส้นวุ้นเส้นเย็นตาโฟ แล้วก็เส้นหมี่มาม่าเนาะ อันนี้ยายแก้วชอบกินเนาะ ก็ได้พริก เครื่องปรุงผัดกะเพรานะคะ ไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่าเนาะ ก็ต้องเอามาลองดู แล้วก็ได้น้ำปลาร้ามาสองขวดนะคะ น้ำปลาร้าก็แพงแพง ปีนี้ขวดละ 7 บาทแล้วนะ ก็ได้น้ำปลาทิพรสมาหนึ่งขวดเนาะ ได้น้ำกุ้ง น้ำกุ้งกับน้ำปูมาอย่างละกระป๋องเนาะ ปลาร้ากินซ้ำฮอดน้องมาเนาะค่ะ น้องกลับมาเดือนเมษาเนาะ น้องผู้หนึ่งกลับมาเดือนเมษา แล้วก็น้องสาวอีกผู้หนึ่งก็กลับเดือนเมษา ผลัดกันไปผลัดกันมาค่ะ ส่วนยายแก้วก็สิพุ้นละ ขวบเก้าพุ้นละ ตุลาพุ้น ยายแก้วคงสิได้กลับ ตอนนี้ก็กินไปกันพอให้น้องมาก่อนเนาะ ปลาร้านี่ น้ำปลาร้าปรุงรสนะคะ ก็ได้ข้าวหอมนี่ค่ะ พี่น้องคะ ข้าวหอมคัดพิเศษ ปีนี้ก็ขึ้นราคาพี่น้องคะ อันกิโลละ 4 ออยค่ะ มีแต่แนวขึ้นๆ มีแต่แนวแพงๆค่ะพี่น้อง ปีนี้ ก็ได้ผงวุ้นกะทิเนาะ แล้วก็ได้ผงวุ้น เอามาใส่สีเอาเนาะ ไว้แต่เฮ็ดกินหน้าฮ้อน อันนี้คือขาดบ่ได้ก็คือใบโหระพาเนาะพี่น้อง ยายแก้วสิเอามาซ้ำนี่ เอากิ่งมันมาซ้ำไว้แต่ปลูกเนาะ แล้วก็ได้อันนี้ ใบอีเลิศ ใบผักอีเลิศ แล้วก็ใบผักนางเลิศ ใบชะพลูนั่นล่ะพี่น้อง ยายแก้วก็สิเอามาปักชำเอาเนาะ เอามาชำให้รากมันขึ้นแหม ก็ต้องเอาไปลงใส่กระถางเนาะ นี่แหละของส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ประมาณ 45 ออยเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย มีได้ 45 ออย แต่ว่าของร้านนี้แพงอีหลีเนาะ คนเวียดนามขายมันเลยแพง แต่ไปซื้อร้านจีนก็บ่แพงปานใด อันบัดนี้ก็ผักนี่ ผักซื้ออยู่ในเมืองนี่เด้นี่ ผักก็มีพวกกะหล่ำ มีผักกาดลุยเนาะค่ะพี่น้องคะ ก็มีผักกระเทียมยักษ์ แล้วก็อันบักแตงสองหน่วย กล้วยสองหวี แล้วก็อันหัวไชเท้า ขาดบ่ได้ก็คือพ่อเหลอ พ่อเหล่ พ่อเหลอนี่ ขึ้นฉ่ายยักษ์ จะมาไว้แต่ต้มจืดนะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะ มื้อเช้ายายแก้วก็เฮ็ดนี่ ผงผัดกะเพรา แต่ว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกัน มันก็สิแซ่บคือกันอยู่ล่ะนะคะพี่น้องคะ นี่แหละค่ะ มื้อนี้ไปยังมื้อเนาะ พาป๊าป๊าไปหาหมอ แล้วก็แวะซื้อข้าวของ เพิ่งกลับบ้าน โอ้ย นี่อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ลืมบอก นี่ แกงอ่อมหน่อไม้ค่ะ แกงอ่อมหน่อไม้ แกงลาวแหม นี่ ยายแก้วก็สิมากินแซ่บๆ มื้อวันเสาร์ น้องสาวหล่าสิมา สิไปหาซื้อของไปฝากยายเนาะ น้องสาวหล่าก็สิกลับเดือนเมษาวันที่ 3 ยายแก้วก็จะไว้ทำให้น้องสาวกินเนาะ วันเสาร์นัดกันจะไปซื้อของฝากให้แม่อีกเนาะ ก็เลยซื้อมาแกงและจะนึ่งข้าวเหนียวด้วย ก็โอเค พอส่ำนี้นะคะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 โมงกว่าแล้วเนาะ แต่ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดู Frühling หรือว่าใบไม้ผลิ มันก็จะสว่างยังไม่มืดนะคะ ก็โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ